นั่งหลับหูหลับตามัน เราสวดเรื่องสมาธิสูตรขอให้เพื่อนสหธรรมิกทั้งหลายได้เข้าใจว่าเรื่องสมาธินี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสให้กระทำมากๆนะ พวกเราเมื่อขี้เกียจมาก็สรุปเอาเองว่าเรื่องสมาธิเป็นเรื่องของคนโง่นั่งหลับหูหลับตามันเป็นทางสุดท้ายในการบรรลุธรรม ในสมัยพุทธเจ้าท่านพูดถึงวิมุตตายตนะสูตรหนทางแห่งความหลุดพ้นห้าประการ มีการฟัง มีการคิด มีการเทศให้คนอื่นฟัง มีการท่องบ่นสาธยายและก็พินิจพิจารณาและมีการเจริญสมาธิเป็นตัวสุดท้าย ในสมัยนั้น ผู้คนเกิดมาเปี่ยมล้นด้วยบารมีจึงเกิดมาพบ ร่วมสมัยพระพุทธเจ้า เหมือนตะเกียงที่มีน้ำมันมีไส้อยู่เต็มแล้วรอแต่แสงไฟจากไม้ขีดไฟจุดเท่านั้นมันก็ลุกขึ้น พอแต่ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า ก็สว่างโพลงเพราะบารมีก็สร้างมาเหมือนพวกเราสร้างในขณะนี้ แต่เดี๋ยวนี้เราจะเข้าใจว่าฟังแล้ว อ่านหนังสือแล้วจบมหาจบด็อกเตอร์จบ post doctorate แล้วจะเข้าใจได้ง่ายๆมันเป็นเวลาสุดท้ายพุทธันดรค่อนพุทธกาลมาแล้ว เอามันหมดทั้งห้าอันเลยเรา ฟังก็ฟัง เทศให้กันฟังก็เทศ สาธยายสวดมนต์ แปลเอามาพินิจพิจารณาเสร็จแล้วไปนอนคิดนั่งคิด สุดท้ายสมาธิก็ระดมทำเข้าไป เอามันทั้งห้าอันเลย แต่ที่ มีปรากฏให้สอนให้กระทำมากที่สุดก็คือเรื่องสมาธิ ไม่เคยปรากฏว่าพระองค์ทรงให้เรามองข้ามทำเพียงเล็กๆน้อยๆที่เราสวดกันมาเมื่อกี้นี้แล้วก็มีอีกหลายๆแห่งภวีตาพหุลีกตา สมาธิงภิกขเวภาเวติภิกษุเธอจงเจริญสมาธิเถิดภวีตาพหุลีกตากระทำให้มากเจริญให้มากแล้วสมาหิโตยถาภูตังปชานติ เมื่อจิตของเธอตั้งมั่นแล้วเธอจะรู้จะเห็นสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริง ไม่ไม่ใช่เห็นตามกิเลสอยากจะให้มันเป็นอยากจะเห็นอย่างนั้น ทีนี้ในสูตรนี้ท่านตอก exactly ลงไปอีกแน่นแฟ้นลงไปอีก ท่านบอกว่าสมาธิงภิกขเวภาเวทะ อัปปมานังนิปปกาปฏิสตาปัญจตันเยวะญาณังอุปชติ ภิกษุ ทั้งหลายเธอจงเจริญสมาธิ มีปัญญารักษาตนมีสติ เจริญสมาธิหาประมาณมิได้เถิด เมื่อเธอมีปัญญารักษาตนมีสติเจริญสมาธิหาประมาณมิได้อยู่ ญาณห้าประการจะเกิดขึ้นแก่เธอเฉพาะตน ญาณในสมาธินี่คนละอันนะ กับญาณที่เราเคยได้ยินญาณสิบหกโสรสญาณหรือว่าวิปัสสนาญาณเก้า ญาณสิบหก ญาณเก้าเหล่านี้ อรรถกถาท่านปรุงศัพท์ขึ้นมาอธิบายขยายความหลังจากพุทธกาลพุทธเจ้าปรินิพพานเป็นพันปีไปแล้ว แต่จริงๆท่านจะพูดญาณสาม สำหรับผู้ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรม สัจจญาณรู้ความจริงทุกเหตุให้เกิดทุกข์ ความดับลงแห่งทุกข์หนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ กิจญาณ รู้จักหน้าที่ที่จะทำ กับทุกข์กับเหตุให้เกิดทุกข์เหล่านี้ ส่วนกัตตญาณนั้นรู้จักสิ่งที่มันหมดไปแล้วและสิ่งที่มันยังเหลืออยู่ เรานี้แหละจะรู้เองว่าเราหมดไปเท่าไหร่จางไปเท่าไหร่เข้มข้นเท่าไหร่ มันจะรู้เองอันนี้ท่านเรียกว่าติปริวัตตัง เวียนสามรอบ สัจจญาณ กิจญาณกตญาณ วนไปเวียนมาสามรอบสามสี่เป็นสิบสองจึงเกิดทวาทสการัง ทีนี้ญาณของสมาธินี้ เป็นญาณให้เรารู้ว่าสมาธิจริงๆสัมมาสมาธิ กับมิจฉาสมาธิเนี่ยมันต่างกัน คือเมื่อเราทำไปแล้วประการแรกจะรู้เองว่ามันมีความสุขมากถ้ามันพบสมาธิแม้แต่เพียงระดับ ฌานต้นๆไม่ต้องถามใครเลย รู้เอง นี่แหละสมาธิมันจะรู้เอง พูดให้กันฟังทั้งวันถ้าไม่เข้าถึงจุดนี้สงสัยทั้งวัน เชื่อแต่ก็ไม่เชื่อ บางคนมีความทุกข์นั่งสมาธิไปทุกข์ทุกข์ แต่อดแต่ทนตั้งใจทำทำใจใหญ่ๆทำใจเท่าภูเขานี่ เหตุใจห้าวกระบุงนี่ เวลามันเปลี่ยนไปแป๊บเดียว ทุลพังวาปิลปติได้มาในขณะยากๆโดยยากๆในสิ่งที่ยาก อย่าลืมนะเวลากำลังเจ็บปวดรวดร้าวกำลังปวดแข้งปวดขากำลังกระวนกระวายจิตใจปั่นป่วนอยู่นั่น มันจะสงบอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ อยู่ความสุขก็อยู่ใกล้ๆความทุกข์นั่นแหละ เหมือนฝนจะตก ร้อนอบอ้าวคนโบราณบอกโอ้คือร้อนแต่เป็นแต่ฝนสิตกแท้นั่นเพิ่นเคยรู้จักประสบการณ์ ร้อนมากๆลมมาฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า ฝนตกทีนี้หลังจากฝนตกความร้อนก็หายไป เย็นท้องฟ้ามืดครึ้มก็แจ่มใส มองไปเห็นไกลๆทัศนวิสัย อุตุนิยามตาความเป็นไปตามกฎเกณฑ์ธรรมดาธรรมชาติของฟ้าอากาศ จิตตนิยมตาความเป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติของจิตก็เหมือนกัน ก่อนที่จะสงบวุ่นวาย ให้มันวุ่นล้นนะบ่ได้ซื้อเพราะบาทดอก ไม่ได้ลงทุนซื้อให้มันคิด จ้าง มันคิดมาโลดว่าซั่นนั่งตรงนี้ไม่หนีไปไหน เวลามันเปลี่ยนแป๊บเดียว มันจะสงบทั้งกายทั้งจิตแล้วมันจะมีความสุขแล้วมันจะบอกตนเองว่านี่คือสมาธิอะยังสมาธิง ปัจจุปันนะสุข โขเจวะ อายติงสุขวิปากโก โอ้สมาธินี้มีความสุขในปัจจุบันทันทีทันใดเมื่อเข้าถึง และจะมีผลแห่งเป็นความสุขส่งออกไปอีก มันเป็นอย่างนั้นนะ มีความสุข แล้วสุขกลับย้อนขึ้นมาอบรมสมาธิสุขิโนจิตตังสมาธิยติ เมื่อจิตมีความสุขแล้วก็เป็นไปเพื่อสมาธิเมื่อเป็นสมาธิแล้วย้อนคืนมามีความสุขเพิ่มเติมขึ้นมาอีก แต่ก่อนนั้นจะมีความทุกข์ความกัดกลุ่มกระวนกระวายแข้งขา ปานผีป่าผีดงมาได้ใส่แล้วมันเน็กมาเต็งมาเนียงมาขันหัวเข่าหัวขาจะเป็นมันเจ็บมันปวด เมื่อส่วนสุเนียว บางทีนะ บางคนมันเร็วเกินไปจนปรับไม่ทันนะ กำลังเจ็บกำลังปวดกำลังวุ่นวายอยู่เนี่ย เหมือนถูกไฟช็อตแป๊บเดียว บางทีเหมือนตัวของเราเนี่ยอยู่กำลังเจ็บเจ็บปวดปวดระเบิดตู้มขึ้นมาเนี่ยเปลี่ยนพลิกเลย จึงจะรู้สิ่งที่พระพุทธเจ้าว่าทุลพังวาปิลภติ จิตตภูปสมารโต บุคคลผู้พอใจเข้าไปกระทำให้จิตตนเองอยู่สงบแม้มันยังไม่สงบก็พอใจทำเพื่อจะให้มันสงบ เตสังรัตโตจะทิวาจะชานะเมนะรมติมโน พอใจเพ่งเพียรอยู่เช่นนั้นทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ทุลพังวาปิลภติเขาจะได้รับสิ่งที่ ได้มาโดยยาก อาตมาอยากจะแปลซ้อนเข้าไปอีกว่าได้ในขณะที่ยากยากนั่นแหละ มันกำลังยังยากนั่นแหละมันมันสิเป็น เหมือนกับเราคิด เราอยากจะนอนหลับ โอ้ยจะมันขิดอย่างน้ออยากให้มันหลับเด้ เวลามันหลับมันบอกไหมล่ะ เศร้าคิดต่อเฮาหลับมันว่าอยู่บ่ คือจังมันมับบาทเดียวหนึ่ง ตื่นขึ้นมาเมื่ออื่นเศร้าจังมันหลักหลับย่ำใดเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า นอนคิดอยู่ว่าซั่น เวลามันจะสงบมันก็ไม่บอกเรา มันเป็นธรรมชาติ เหมือนกับเวลามันคิดนี่แหละ จิตมันบอกเราไหมว่าคิดก่อนเด้อมันว่าอยู่บ่ ข่อยสิพาเจ้าคิดก่อนเด้อมันว่าอยู่บ่เอาคิดเถอะมันว่าอยู่บ่ มันเอายังงอกๆแงๆของมันอยู่อย่างสั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจึงบอกว่าให้กระทำมากๆสำคัญที่สุดคือมีสติ สมาธิขาดสติไม่ได้นะ จึงมีคำว่าอานุสติ อะไรอะไรลงลงสติพุทธานุสติธัมมานุสติ สังฆานุสติจาคานุสติศีลานุสติเทวตานุสติกายคตานุสติมรณานุสติอานาปานสติปัสมาสติ สติสติอยู่หันสมาธิ ขาดไม่ได้ปัจจัยสำคัญมันที่สุดคือสติ บัดนี้เขาเอามาหยัดเขาดังเนี่ยหายใจเข้าหายใจออกลุก ถ้ามันเห็นความสุขเห็นความสงบมันรู้เองอีกสี่อันนั้นตามมาเอง บอกโอ้สมาธินี่ไม่เกี่ยวกับเงินกับทองไม่เกี่ยวกับความร่ำความรวยไม่เกี่ยวกับวัตถุอื่นใดทำให้เกิดมันเป็นเรื่องของจิตล้วนๆจึงบอกว่าอายังสมาธิ อริโยอนามิโสติ โอสมาธินี้ เป็นสิ่งที่ทำให้ไกลห่างจากข้าศึกของจิตไม่แอบอิงอามิตวัตถุสิ่งอื่นใดคนใดจะมาทำให้วัตถุใดมาทำให้เงินทองซื้อเอาไม่ได้ ถ้าเงินทองซื้อได้คนที่เป็นเศรษฐีเขาก็รวยกว่าเราเขาก็มีความสุขมีความสงบยิ่งกว่าเรา แต่ก็ปรากฏเศรษฐีผูกคอตายอยู่นั้น มีปัญหาอยู่อย่างนั้นเศรษฐีตั้งหัวเมืองอุบลลงหนังสือพิมพ์นั้น ถูกเขาเข้าไปฆ่าตายอยู่ในบ้าน ลูกชายของแกหนังสือพิมพ์ลงว่า เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็เอาปืนยิงตนเองตาย ออกภาพมาคนงามงามนายนิรันดร์เรืองกาญจนเศรษฐ์จบปริญญาโทจากนอกไม่ใช่คนโง่เหมือนพวกเรา หน้าตาน่าจะไปสวรรค์นิพพานน่าจะไม่ทำอัตตวินิบาต ทำไมเป็นอย่างนั้น ความสุขเหล่านี้สมาธิเหล่านี้ ไม่อาศัยวัตถุเงินทองข้าวของบุคคลอื่นพ่อแม่พี่น้องภรรยาสามีทำให้กันไม่ได้ ต่อมาก็จะรู้อีกว่า สิ่งที่เราพบเราเห็นในขณะนี้ทำเล่นๆไม่ได้เลย จึงบอกว่าอากาปูลิสะเสวติเสวโตติ โอสมาธินี้คนเลวๆเสพไม่ได้เลย มันต้องคนจริง มันต้องคนหนักแน่นคนละเอียดนี่มีแต่คนจริงทั้งนั้นนี่นะตั้งใจมาเนี่ย ถ้าบ่จริงจะไม่เฮ็ดได้บ่ตั้งแต่ตีสองมาเนี่ยลองนั่งอยู่บ้านผู้เดียวได้หรอ ไปจังไหน นั่งอยู่บ้านคนเดียวอยู่วัดคนเดียว บางแห่งมากันเป็นหมู่เลยโอกาสะโอกาสะณโอกาสนี้ข้าพเจ้าจะสมาทานเอาซึ่งพระกรรมฐานเพิ่นว่าไปนำกันโคบโคบ ขอให้คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิวิปัสสนาญาณจงบังเกิดมีในคันธสันดานของข้าพเจ้า โดยจะตั้งสติไว้ในลมหายใจเข้าออกสิบหนร้อยหนร้อยหนพันหนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นั่งปั๊บคือคืออย่างนี้ ก้นก็ว่าอุ่นสมสมควรแก่เวลาแล้วคนบาดว่าโคบขึ้นบาด เนี่ย เท่านั้นหนึ่งมันก็สมควรไว้แล้ว แม่นแท้ไปนั่งผู้เดียวอยู่เฮือนบาดนี่ แห้งสมควรไว้หลายบาทนี่นั่งอยู่บ้าน ตื่นได้อยู่ตีสองเนี่ย พอมาอยู่วัดในเจ็ดวันเนี่ยกลับไปบ้านตีสองต้องตื่น ตื่นได้ดอกจากสามสี่มื้อยังเก่ง แต่ก็บ่ได้นั่งโดนมานี่ไรนั่งผู้เดียว นั่งจะรอจังหน่อยสมควรแก่เวลาแล้วเพิ่นว่าตัวเพิ่นยื้อใส่หมอนเพิ่น งับลงบัดนี้ก็จักหน่อยจังสิลุกมาใหม่กับมื้ออื่นเช้าโลดตัว นี่มันอาศัยกันเป็นหมู่เป็นคณะ จึงบอกว่ากัลยาณมิตรเนี่ยมันเป็นรุ่งอรุณแห่งอริยมรรค อันนี้สมควรแก่เวลาแล้วไปเอ็นไปหันไปหอดแม่ใหญ่เราไปจะค้ำไว้ยังมาทับไว้ได้แล้ววะ มันก็เลยต้องนั่งโยกอยู่ผู้เดียวบาทนี่น้ำมูเนี่ยตอดเงาใส่กันอยู่นี้ แจ้งทิมซื่อๆบาทนี่เศร้าง่วงซ้ำทำไปทำมาชื่นใจเอ๊ะทำไมเราทำได้ ตรงนี้ท่านเรียกว่าปราโมทย์ หนทางของสมาธิมันส่งกันไปจากปราโมทย์ไปสู่ปีติจากปีติสู่ปัสสัทธิจากปัสสัทธิสู่ความสุขจากความสุขสู่สมาธิ จากสมาธิยถาภูตญาณ ปราโมทย์ก็คือความบันเทิงใจ ปลาปลื้มคือปีติอิ่มเอิบใจนั่งไปนั่งมาปวดแข้งปวดขาอวสานโว้หม่อมเจ็ดมือบ่น้อสิบ่ลักหนีบ่น้อไข่สนอบ่ไข่ก็ไปตัวเพิ่นว่าไข่ล่าเมื่อจะเป็นหยังน้อว่าซั่นหาดอกไม้เฮ็ดขันหาส่วนเป็นพระก็สิว่าถือกิจนิมนต์จังสั่นจังสี่ผมลาไปซะก่อนมันปั่นป่วนเลยเด้เพิ่นพาตื่นแต่ดึก ผมติดกิจนิมนต์อยู่ผมจะต้องกลับอาจารย์ผมว่า ไปคนตัว แต่ว่าถ้าเรานั่งทนต่อไปเนี่ย มันก็ปั่นมันก็ปวดเราอยู่ตรงเนี้ย เมื่ออยู่ไปสักสองวันสามวันเอ ทำไมเรานั่งได้ถึงขนาดนี้ฮะ มันนึกมันเองเราก็ไม่ใช่คนโง่เราก็ไม่ใช่คนขี้ริ้วขี้เลเหมือนกับเพื่อนนี่ได้เหมือนกัน ตรงนี้มันจะเริ่มเกิดปราโมทย์คือบันเทิงใจ ไม่น่าเป็นไปได้เราไม่เคยเลยพอมันนั่งตั้งแต่ตีสองยันสว่างสามวันสี่วันเออเราก็ทำได้ ตรงนี้เกิดบันเทิงใจปราโมทย์ จากปราโมทย์คือบันเทิงใจที่ก็ส่งไปต่อปีติคือเอิบอิ่มพอใจภูมิใจตนเองห่วยบ่ขี้ไล่ปันใดเว้ยเฮาก็ได้โอ้บวชมาบ่แก่แก่กันกันซะก็ได้มาเฮ็ดคักๆเทื่อนี่ เว้ยมันเป็นไปได้อยู่ตัวนี้เนี่ย พอใจเด้ คิดฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยั่งคิดฮอดครูบาอาจารย์ที่เคยอยู่นำกันคิดฮอดหมู่ฮอดฝูงไปทางได้บัดนี้ อยากไปส่วนหมู่เฮ็ด ผมบวชเป็นเณรเนี่ยผมบ่เคยได้เฮ็ด มาบวชตอนนี้มาคิดถึงครูบาอาจารย์เราเราตายไปแล้วอาจารย์ดี ไปถามแล้วว่าพระอรหันต์มีอยู่บ่ญาทานสันธานี่แล้วว่า มันเบิดย่ามแล้วเจ้ามาถามหาหยังแล้วว่า ผมไปอ่านหนังสือพ่อ หนังสือโบราณหนังสือตัวธรรมเต็มตู้ ทำสะอาดต้นโพลานโพ เป็นอานิสงส์ตายไปคำว่าอานิสงส์ได้ไปเกิดพบพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งผมก็เอาเท่านั้น เมื่อเด็กผมไปหากวาดต้นโพกวาดไปกวาดมาก็ไปเห็น ใบโพมันเข้าไปใน ในพวกมันเป็นงามๆตามซอกต้นโพก็ไปดึงออกมา ดึงไปดึงมาไปเห็นบางหน่อยกันนี่ โอ้บางอยู่นี้บาง ไปบอกญาทานญาทาน ผมไปทำสะอาดต้นโพผมเห็นบางอยู่นี่หันเอาไม้ไปผุนเอาละวะ โอ้เอาไม้ยังลาบแซ่บขึ้นยังใส่ขี้เพียมันขมอำล่ำละวะเอาคือว่าจังสั้นบาดเนี่ย ไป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 แล้ววะยังก็เว้นมันอยู่หันดอกมันก็ขึ้นบนนี้อยู่สัน พาไม้ให้เฮาพร้อมวะ เป็นแต่เสด็จเป็นพระอรหันต์ได้หน่อยเนาะกูนี่เนาะ ไปไปหมุนต่อต่อถือโค้มเล่าอีหลีบันหมุนไปมันไปถือกระพึ่งขางมันบัดเนี่ยมันห้องจี้จี้จี้ขึ้นมาเนี่ย ดึงออกมาออกมาออกมาจริงๆบางน้อย พัดมีลูกเนี่ยลูกน้อยพัดอมนมออกมาบัดเนี่ยโอ้บาปตายบัด จับแย่ขึ้นไปบอกแม่ทาน บ่ได้ดอกบางไม่ลูกอ่อนมัน ขาบนมออกมานำนั่นเหลวแห้งดีแล้วว่าโตน้อยๆน้ำกันว่าท่าน ลาบแสบคือหยังนี่แล้ววะโอ้ยบ่เอาดอกผมยานบาปสันผ้าเด้เจ้าตอนบุญไปเมียแล้ววะ พูดมาแล้วน้ำตาจะไหลสงสารมัน แล้วว่ามันก็เจ้าตอนบุญแท้แล้ววะ เอาไปมาผมไปไปหอดใจไม่ถึง ไปผุนจี้จี้โอ้บ่ได้ดอกเว้ยวะบ่เอาเลย เสร็จแล้วละท่านก็ไปบอกคนอื่นเอาจนได้เว้ย ลาบขมอำลำของความเล่าอีหลีอยู่จำเบิ่งก็ได้ เอา ตั้งแต่เป็นเนรน้อยๆแล้วก็ไม่เคยพาเราทำอย่างนี้ไปถามเราก็บอกว่ามันเบิดย่ำแต่พอเราได้มาปฏิบัติธรรม โอ้ยคิดถึงครูบาคิดถึงอาจารย์ คันเป็นเพิ่นมันเป็นวางเป็นย่ามตัวมันบ่มีหมู่ย่ามนั่น ตอนหลังมาเนี่ย ผมมาอยู่นี่แกยังไม่ตายแกยังลงมาหา แกมากราบแกบอกว่าโอ้ยอยากให้เหมือนแต่เก่าเด้จะมาบวชอยู่นำ แกเรียนเก่งนะ เนี่ยเสียดายแกก็ตายไปแล้วพวกเราเนี่ยเมื่อมันเกิดบันเทิงใจถ้าทำไปได้สามวันสี่วัน ก็จะเกิดเอิบอิ่มใจภาคภูมิใจในตนเองได้บวชมาไม่เสียเที่ยวเราเองก็ทำได้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าน่าจะปฏิบัติตามไม่เหลือวิสัยเป็นไปได้ทีเดียว หลังจากนั้นจากความเอิบอิ่มภาคภูมิใจเนี่ยก็จะส่งต่อไปให้ กายรำงับ นั่งไปนั่งมาถ้าเกิดดีใจขึ้นพอใจขึ้นลืมปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอว กายสงบ ใจเป็นสุข ทีนี้เป็นสุขลึกๆเหมือนได้อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่สามารถจะหยิบยื่นถือโยนไปชูไปบอกใครได้ เหมือนเราได้อะไรสักอย่างหนึ่งในใจได้คักๆบ่ได้หลายก็ได้หน่อยบุญกูนี่ว่าซั่น เกิดมีความสุข ในขณะเดียวกันนั้นสมาธิก็โผล่ขึ้นมาแล้วเกิดมีสมาธิระดับอุปจาระเข้าไปแล้ว จึงบอกว่าสุขิโนจิตตังสมาธิยติทีนี้จะเกิดความพอใจสีมวลมวล ถ้ามันเกิดความพอใจอยากจะทำเว้ย คือสีคักไว้บัดเนี่ย นั่นแสดงว่ามันเดินเข้าถูกทางมัน สมาธินี่ดูไม่ยากดอก ถ้ามันเพลินเพลินมันพอใจจะทำ เป็นอะไรก็ตามไม่เป็นก็ตามแต่รู้สึกในใจนี่พอใจอยากจะทำ นั่นแสดงว่ามันกำลังเจริญ มันกำลังงอกเพราะความพอใจนั้นเป็นราก ฉันทะมูลกาสัพเพธัมมา ในธรรมทั้งหลายทั้งปวงในพรหมจรรย์นี้ก็ดี มีความพอใจเป็นมูลมูลก็แปลว่าราก เคยเห็น เมล็ดพืชไหมล่ะที่เราปลูก อันถั่วงอกนั่นนะเคยเห็นไหม อะไรที่มันเป็นงอกมานะยาวๆที่เอามากินกับขนมจีน มันมันเป็นยอดไม่ได้อันนั้นนะยอด งอกนั่นนะคือรากมัน ทุกชนิดเมื่อมันจะออกมางอกออกมานั้นมันจะต้องออกรากซะก่อน เมื่อเกิดความพอใจนั้นแสดงว่าธรรมะที่ท่านปฏิบัตินี่ออกรากแล้ว ต่อมามันก็จะค่อย แทงยอดขึ้น ฉันทะมูลกาสัพเพธัมมา ธรรมทั้งหลายมีความพอใจเป็นรากเป็นมูล มนสิการะสัมภวาเมื่อมีรากมีความพอใจแล้วก็จะเกิดการกระทำในใจคือพอใจแล้วจะสนใจอยากจะทำเป็นตะเห็ดคือสิคักป้าเมื่อหอดนี่ก็บ่เศร้าดอกไว้บาดนี่คักเลยเว้ย นะ ตรงนี้เรียกว่ามนสิการะสัมภวาถึงการกระทำไว้อยู่ในใจสนใจฝักใฝ่อยู่ถึงพร้อม หลังจากนั้นผัสสะสมุทยาอะไรก็ตามมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายกลายเป็นเรื่องที่จะเอามาคิดเป็นเรื่องศีลเรื่องธรรมไปหมด คือกันกับ คนสนใจสิ่งใด พวกหมอยาไปเห็นต้นไม้ต้นใดก็คือหาแต่แต่ยาซุ่มนั่นก็ได้ โอ้อันนี้หากมันดีได้อันนี้เปลือกมันเอาไปต้มใส่อันนั้นอันนั้นใบเอาไป เผาเอาไปอบมันขึ้นหาแต่ยาซุ่มนั่นก็ได้ พอเราพอใจในธรรมนี้อะไรมากระทบเข้าเสียงก็ดีรูปก็ดีกลิ่นก็ดีเห็นปรากฏการณ์ใดๆก็ดีคิดไปแต่ในทางธรรมไปหมดเลย พวกธรรมะนี่ก็มีอะไรเข้ากลายเป็นศีลเป็นธรรมไปหมดเลยไม่ขาดทุนได้กำไรเรื่อยไป อ้าวมันจะเจ็ดโมงแล้วทีนี้ พอซะก่อนวันนี้ฟ้าสางแล้ว ให้เรายุติกันไว้เพียงแค่นี้ แล้วเย็นก็อธิบายเรื่องอานาปานสติประกอบด้วยธรรมห้าประการ และก็เทคนิคที่จะต้องกระทำให้มันละเอียดลงไปสำหรับวันนี้มันมันมันได้เวลาเจ็ดโมงแล้วขอความเจริญงอกงามในอริยญาธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราทั้งหลายได้เคารพกราบไหว้บูชาประพฤติปฏิบัติตามอยู่นี้ จงเป็นไปในขันธสันดานจิตใจอุปนิสัยใจคอของท่านทั้งหลายได้เป็นธรรมภาคี บุคคลผู้มีส่วนได้รู้ได้เห็นได้ประสบได้สัมผัสได้ประจักษ์แจ้งซึ่งอริยสัจธรรม อันจะนำเราออกเสียจากโทษจากทุกข์ในวัฏสงสาร ด้วยกำลังแห่งสติปัญญาบุญญาบารมี